แต่ตรงใต้ต้นไม้นี่เป็นที่ที่เราชอบมาโดดเชือก เฮ้ย คือไม่ได้เล่นอย่างนี้มานานมากแล้วอะ ก็ในคลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์การเรียนปริญญาโทสาขา Visual Effects ที่ สแคท นะคะ หรือว่า Savannah College of Art and Design ไหนๆก็มาเมืองนี้ทั้งทีนะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่จะได้นั่งมารำลึกความหลัง เพราะว่าปามก็คิดถึงเมืองนี้มากจริงๆ ตอนที่มาเนี่ย เป็นครั้งแรกเลยที่ออกนอกประเทศแบบคนเดียวแบบใช้ชีวิตคนเดียวที่ไม่ใช่ไปเที่ยวนะคะ คือเหมือนมาเรียนมามาทำงานอะไรอย่างงี้เนาะ วันแรก ที่ปาล์มมาถึงที่อเมริกานะคะ คือปาล์มเข้าใจว่า ซาวาน่ากับแอตแลนตา แอตแลนตาคือเมืองหลวงของ รัฐจอร์เจียนะ มันอยู่ใกล้กันมาก คือประมาณแบบสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปาล์มก็คิดว่ามหาลัยอ่ะจะส่งรถบัสไปรับที่สนามบิน ซึ่งจริงๆแล้วมันคือสนามบินซาวาน่านะ ไม่ใช่สนามบินแอตแลนตา แล้วปาล์มอ่ะไปลงที่แอตแลนตาเว้ย แต่ก็เพราะว่าปาล์มมีเพื่อนที่รู้จักที่แอตแลนตาด้วยแหละ ก็เลยไปลงตรงนั้น มากับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ชื่อน้องมอสนะคะ ปาแบบบังเอิญเจอกันที่ interview แต่ว่าเรียนปอตรีด้วยกันมา ก็เลยมาด้วยกัน ทีนี้พอไปถึงอ่ะทุกคน ปาไม่เคยนั่งเครื่องบินไกลขนาดนี้มาก่อน มันก็ jet lag แบบ โอ้นอนเป็นผักอยู่ประมาณสามวัน เหมือนแบบ ตื่นมาตีสองตีสามแบบ ตื่นมากินน้ำเข้าห้องน้ำแล้วแบบตาค้างอยู่อย่างนั้นน่ะ เพราะว่าปามแบบไม่เคยเดินทางเนาะ เป็นอย่างนั้นละ เสร็จแล้วก็ ไปซื้อซิมการ์ด ไปซื้ออะไรเพื่อให้ติดต่อสื่อสารได้กับ กับมอสเอง แล้วก็กับพี่ที่รู้จักกันนะคะ ชื่อพี่จินเจอร์ ก็เขาก็แนะนำสแคทให้ปาล์มนะ ก็เลยไปอยู่กับเขา เพราะว่า หนึ่ง ซาวาน่าเข้ามาไม่ได้เว้ย เข้ามาที่เมืองนี้ไม่ได้ เนื่องจากมันมีเฮอริเคนนะช่วงนั้น แล้วเฮอริเคนก็คือแบบ ทุกคนจะต้อง มีประกาศออกมาเลยว่าให้หนีออกจากเมือง วันนั้นเป็นวันที่ สี่ กันยายน สองพันสิบเก้า นะคะ ช่วงก่อนที่โควิดจะมา แล้วปาล์มคือแบบ เอออะคือไม่รู้จะไปทางไหน ไม่มีที่ไป แล้วก็ภาษาตอนนั้นก็คือ ไม่ได้แบบคุยสื่อสารได้แบบนี้นะคะ ปาล์มก็เลย โอเค พักอยู่ที่แอตแลนตาที่บ้านพี่จินเจอร์ตอน ประมาณแบบ สามสี่ วัน ก่อนที่ประกาศของมหาลัยจะออกมาอีกครั้งว่า โอเค พายุไปแล้ว คุณเข้ามาที่ ใน เมืองซาวาน่าได้แล้วนะ ตอนนั้นก็ วันเข้าหอในเนี่ยก็คือประมาณวันที่ วันที่เจ็ดนะคะแต่ปาล์มมาถึงวันที่หกที่ Savannah ด้วยการ นั่งรถบัสค่ะ คือแบบเพราะว่ามันถูกเนาะประมาณ เออเท่าไหร่อ่ะจำจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือนั่งมาสี่ชั่วโมง แต่ถ้าขึ้นเครื่องเนี่ยก็จะประมาณแบบชั่วโมงนึงเนี่ยมั้งแต่ตอนนั้นก็คือแบบ ไม่อยากขึ้นเครื่องแล้วนะคะก็เลยนั่งรถบัสมากับน้องมอสเนาะพอนั่ง รู้สึก มัน รถบัสมันดีอะตอนนั้นบัสชื่อ Greyhound นะคะ ก็ มาจากแอตแลนตาถึง Savannah เสร็จแล้วก็ยังเข้าหอในไม่ได้ใช่ไหมก็เลยต้องพักที่ Airbnb ก่อนหนึ่งคืนนะคะ ก็ไป Airbnb เป็นประสบการณ์การใช้ Airbnb ครั้งแรกเลยก็ว่าได้ เสร็จแล้วเนี่ย วันรุ่งขึ้นนะเราก็ไปรับกุญแจรับการ์ด ของที่จะเข้าหอในนะ เสร็จเนี่ย คืออพาร์ตเมนต์ในมหาลัยนะคะ ไม่มีของใช้อะไรให้เลยนอกจาก เตียงแล้วก็ฟูกที่เป็นเหมือนฟูก ที่ ห่อด้วยหนังอะเออที่อารมณ์เหมือนคล้ายๆเหมือนฟูกในโรงพยาบาลประมาณนั้น แล้วของทุกอย่างต้องซื้อหมดนะคะเราก็เลยแบบโอเคเข้าหอปุ๊บ เข้าไปดูในหอเนาะมีอยู่สี่ห้องนอนนะคะ จะแบ่งเป็นฝั่งซีกซ้ายซีกขวาในหนึ่งยูนิตสี่ห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องนั่งเล่นสองห้องน้ำ เราอยู่กับเมด คนจีนสองคนแล้วก็คนอินเดียหนึ่งคนแล้วก็เราคือคนไทย มันก็ โอเคนะ ในหอปริญญาโทนะคะหอของหอของนักศึกษาที่เรียนปริญญาโทเนี่ยจะสามารถใช้ไฟในการประกอบอาหารได้มีห้องนั่งเล่นนะแล้วก็ มีห้องนอนส่วนตัวห้องน้ำก็คือแชร์กันสองคน แต่ส่วนหอพักของนักศึกษาปริญญาตรีเนี่ยจะไม่มีนะคะ ของปริญญาตรีเนี่ยจะ มีแค่ไมโครเวฟ ซึ่ง มันก็ปลอดภัยเนาะเพราะว่า นักศึกษาเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลาในการทำอาหารขนาดนั้นใช่ปะเขาก็มี meal plan ขายนะคะทุกคนเป็นโรงอาหารเรียกว่า สแคทแคนทีนมั้งเออ เราก็เอาบัตรนักเรียนเนี่ยเราไปเติมเงินนะจ่ายเงินปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้ว ก็สามารถที่จะเอาบัตรเนี่ยไป รูด หรือจริงๆก็ใช้บัตรเครดิตได้นั่นแหละก็จ่ายจ่ายเงิน ถึงจะกินอาหารได้ใช่ปะแต่มันก็แพงไงทุกคน เออ เราก็เลย ปอโทของเราเนี่ยก็เลยเน้นทำอาหารกันนะคะพวกของใช้ต่างๆในห้องครัวเนี่ยก็ต้องซื้อเองอย่างกระทะ ตะหลิวตะเกียบช้อนส้อมแก้ว หมอนปลอกหมอน ผ้าห่ม ผ้าห่มที่ปาล์มซื้อนะครั้งแรกก็คือปาล์มรู้ว่ามันจะหนาวใช่ไหมก็เลยซื้อผ้าห่มฮีเตอร์นะคะซึ่งมันก็ซักได้แหละแต่ตอนสุดท้ายก็รู้สึกว่าสู้ฮีเตอร์จริงๆไม่ได้ก็เพราะว่ามันผิวแห้งนะ ปาล์มรู้สึกอย่างนั้นก็เลย ต้องซื้อเป็นเซตเลยทุกคน ไปแบบ ที่ Target ก็คือเป็นห้างใหญ่ๆเนาะหรือ Walmart ก็ได้ตอนนั้นคือรู้จักแค่ Target ก็เลยไป Target ซื้อหมอนซื้อ ปลอกหมอน มีหมอนข้างด้วยแล้วก็มี ช้อนส้อมถ้วยแก้ว นั่นแหละค่ะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงคือก่อนเข้าหอในนะคะทุกคน ตอนที่อยู่ไทยเนี่ยมันจะมีควิสให้ทำประมาณ เกือบหนึ่งร้อยข้อเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งในหอพัก แล้วคุณจะจัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือควิสทั้งร้อยข้อเนี่ย ปามจำไม่ได้ว่าคร่าวๆเท่าไหร่นะแต่มันเยอะมาก มันก็จะ คัดเลือกรูมเมทให้เรานะคะ คือเราจะตอบมั่วๆก็ได้แหละแต่เราก็จะได้รูมเมทแบบที่เราตอบไง ซึ่งเราไม่สามารถจะระบุได้ว่าเราอยากอยู่หอกับคนนี้ หรือเราอยากจะไม่อยากอยู่กับใครคือทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับกรรมการหอพักและ เจ้าหน้าที่ซึ่งก็เหมือนแรนดอมอะทุกคน แบบร้อยหน้า <coughs> มันมีให้เขียนเว้ย ก่อนที่คือคริสก็เลือกเลือกเราแล้วใช่ปะเลือกเราเขาว่าเขาจะไปอยู่ หอพักกับใครใช่ปะแต่พอเข้าหอในครั้งแรกเนี่ยกรรมการหอพักก็จะเอา เอกสารมาเป็นใบที่เขียนว่าการจัดการ การดูแลของหอใครจะเป็นคนรับผิดชอบก็คือสี่คนเนี้ยจะต้องจะต้องวนกันว่า ดูแลห้องครัวให้เรียบร้อยใครนะก็เขียนชื่อไปอ่ะปาล์มกับปาล์มก็เขียนไปดูแลห้องน้ำ A ห้องน้ำ B ใคร ถ้าเกิดว่า ห้องรับแขกสกปรก คุณจะทำยังไงคือคุณต้องเขียนว่าแบบโอเคเราก็จะดูดฝุ่นก่อนแล้วก็แบบ อะไรอะทำความสะอาดซักปลอกหมอนอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเขียนอย่างนั้นอะของปาล์มนะปาล์มไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นไหมหรือว่าตอนนี้เป็นไหมเพราะว่ามันผ่านมาก็ห้าปีแล้วนะคะ แล้วมันมีข้อหนึ่งไว้ที่ปาล์มอึ้งว่า ถ้าหากว่าคุณเกิดการทะเลาะกัน คุณจะทำยังไงอะข้อ A เคลียร์นะตรงนั้นเลยเคลียร์ไปเลยว่าใครผิดใครถูก ข้อสอง รอให้อารมณ์สงบนิ่งแล้วค่อยเคลียร์ ข้อสาม อะไรนะ อืม ไม่เคลียร์กลับห้องใครห้องมัน ข้อสี่แบบอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ Roommate ที่เราเพิ่งเจอหน้ากันหนึ่งวัน เราจะมาตกลง agreement แบบนี้มันมันมันก็จะดูแบบเกรงใจกันใช่ปะซึ่งแบบตอนนั้นเหมือนเราจะจำได้ว่าแบบเลือกข้อสองมั้งว่าแบบ พักอารมณ์ก่อน แล้วค่อยเคลียร์อะไรเงี้ย มันเออมันนึกย้อนกลับไปมันก็รู้สึกว่าแบบ คือการแก้ปัญหาของเด็กอะ เราก็เป็นเด็กนะตอนนั้นเนาะเออมันมันก็จะเหมือนแบบ เราไม่ได้คิดลึกซึ้งถึงอะไรเยอะแยะ เราก็แค่แบบตอบไปอย่างนั้นแหละ เออ นี่แหละคือ quiz ก่อนเข้าหอพัก เหมือนอันนี้ปะหมวกคัดสรรในแฮร์รี่พอตเตอร์ พอมาถึงหอในวันที่เจ็ดใช่ปะวันที่แปดมีการสอบ คือถ้าใครที่ ไอ เอล ไม่ผ่าน หกจุดห้า นะคะ จะต้องทำการสอบ English Placement Test ปามก็ไปสอบ เพื่อนๆทุกคนไปสอบมาหมดแล้วนะคะ ยกเว้นเพื่อน mate คนอินเดียคนหนึ่งเพราะเขาภาษาดีอยู่แล้ว ทุกคนเนี่ยเริ่มที่เลเวลสี่ เราก็คิดละว่า อืม ถ้าเราคุยกับเพื่อนเรารู้เรื่องอะ่ะ เราก็น่าจะประมาณสี่ใช่ไหมประมาณสามประมาณสี่ แต่คุณรู้ไหมว่าเราเริ่มที่เลเวลไหน เราได้ผลมาว่าเราเริ่มที่เลเวลสองเว้ย คือตอนนั้นน่ะมันสอบแค่ reading กับ uh, writing ไม่ได้มี listening กับ speaking คือถ้าเป็น ฟังพูดเราเข้าใจแล้วเราก็ สื่อสารได้ แต่อ่านเขียนเนี่ย เราไม่แม่นไม่แม่นเลย grammar คือกากมาก พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าโคตรกาก S no S S E S อะไรอย่างเงี้ย เติม ed เติมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย มั่วนะ เราก็เลยได้เริ่มที่เลเวลสอง แล้วแบบ ก็นึกย้อนกลับไปใช่ป่ะว่าตอนที่เรามาที่เนี่ยคือเราก็ได้ทุน Educator Fellowship ก็คือได้ทุนครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเรามีประสบการณ์การสอนในมหาลัย เราก็สอน Visual Effects สอน Animation แล้วเขาก็เออให้ทุนนี้เราใช่ปะแต่มันไม่ได้ครอบคลุมกับ ค่าใช้จ่ายของการเรียนภาษาอังกฤษด้วย เราก็คิดแล้วว่า วิเลเวลสอง สาม สี่ ห้า หก คือมันต้องเรียนหกอันใช่ปะมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการจ่ายค่าเทอม แถมยังไม่พอต้องจ่ายค่าเช่าด้วย ค่ากินด้วยทุกอย่าง ซึ่งไอ้ทุนนั้นนะคะไม่ครอบคลุม ทุนจะครอบคลุมแค่ วิชาตัว major เท่านั้น เราก็เลยแบบเฮ้ยคุยกับที่บ้านละว่า อืม จะอยู่ต่อดีไหมหรือว่าไปละ เรียนจบเลเวลสองเลเวลสามลูกกลับบ้านละ ยอมแพ้ แต่สุดท้ายก็ที่บ้านก็แบบเออก็อยู่ไปก่อน ถ้าเกิดว่าจ่ายไม่ไหวก็เดี๋ยวบอกอีกทีอะไรเงี้ย สุดท้ายก็อยู่จนจบค่ะทุกคนได้เรียนตัว major มัน ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะคะตอนนั้น คือเราก็ต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อม ปรับตัวกับการดูแลตัวเองทุกอย่าง นะทั้งเรื่องการกิน ซักผ้าทำความสะอาด เรื่องเรียน เรื่องการบ้าน แล้ว ก็ปรับตัวกับภาษาด้วย ซึ่งภาษานี่ก็คือแบบเรียน สี่วันนะคะ สี่วันต่ออาทิตย์ เอ๊ะ ใช่เปล่าวะ สองวันต่ออาทิตย์ จำไม่ได้แล้วอะคือเรียนเจอหน้าเพื่อนทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ แล้วมันก็ต้องพูดทุกวัน การที่เราจะมาอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งอะไรเงี้ย มันก็จะไม่เป็นผลดีในการที่เราจะไปเรียนวิชา major ใช่ไหม ถ้าหากว่าเราฟังไม่รู้เรื่อง เราฟังแบบ ยังไงอะจับใจความไม่ได้ว่าอาจารย์สั่งงานอะไร ตรวจงานว่ายังไงอะไรเงี้ย มันก็ไม่เป็นผลดีกับเราในอนาคต เราก็ต้องมา fight กับภาษาอังกฤษที่อยู่ตรงหน้าก่อน ซึ่งปั๊มเริ่มเลเวลสองตอน เดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก่อนโควิดนิดเดียว พอแบบ ปีใหม่ก็ไม่ได้กลับบ้านนะคะ เพราะว่าตอนนั้นคือตั๋วมันแพงเนาะ ทุกๆ ทุกๆแบบคริสต์มาสอะไรเงี้ย ปั๊มก็อยู่ที่นี่ต่อ แต่คุณรู้ไหม หอในอ่ะ ถ้าปิดเทอมแล้วอย่างเงี้ย เขาจะให้ คือปิดเทอมวันพฤหัส เขาจะให้อยู่ต่อถึงแค่วันศุกร์ แล้วก็ปิดจนถึงเปิดเทอม หมายถึงว่าปิดไม่ให้เข้าหอในนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะจ่ายค่าเช่าไปอ่ะ คือเราจะต้องย้ายออกแบบ ต้องไปหาที่อยู่แบบฉุกละหุกมาก โชคดีที่ว่าเพื่อนที่เรียนภาษาด้วยกันที่สนิทกันเนี่ย เขาอยู่หอนอก เขาเป็นคนจีนนะ เขาก็เลยบอกว่าไปอยู่บ้านเขาไหม แล้วก็เดี๋ยวเธอก็จ่ายค่าไฟเอา เพราะว่าไหนๆค่าเช่าเขาก็เขาก็จ่ายไปแล้ว แล้วก็ แค่ดูแลกระต่ายให้เขาหน่อยอะไรเงี้ย เราก็เลยไปอยู่ ก็อยู่ประมาณ ประมาณเดือนครึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ กลับมาอยู่หอในต่ออีกเทอมนึง แล้วโควิดก็เข้าอ่ะทุกคน ทุกอย่างปิดหมด ตอนนั้นคือ ทุกคนก็ใส่หน้ากากไปเรียน ทุกคนเริ่มมีความกระตือรือร้นในการแบบป้องกันโรคใช่ไหม รถเมล์รถอะไรอย่างเงี้ยของมหาลัยจะเห็นทุกคนใส่หน้ากากหมดเลย แล้วมันอันตรายมากช่วงนั้นเนาะ มันเป็นแบบล็อตแรก เป็นช่วงแรกที่โควิดระบาดที่แรงมากแล้วก็หนักมาก คือออกไปไหนน้อยมากยกเว้นไปเรียน แล้วก็เข้าเข้าบ้านมาก็ต้องอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อย จากนั้นเนี่ย หอของมหาลัยก็บอกว่าเออจะ คืนเงินให้ทุกคนแล้วก็จะปิดหอนะคะ เราก็เลยต้องหาที่พักอื่นที่ แบบ ต้องอยู่แล้วการเรียนหลังจากนั้นมาจะเป็นแบบ virtual class ที่บังคับให้ทุกคนจะต้องมี หนึ่ง เว็บแคม สอง เว็บแคมที่มีไมค์คือการเรียนภาษามันต้องฟังพูดอ่านเขียนใช่ไหม แล้วต้องเปิดเว็บแคมตลอดเว้ยห้ามปิด ถ้าปิดถือว่าคุณแบบ absent หรือว่าคุณขาดเรียนอะไรเงี้ย ก็เรียนผ่านซูมนะคะ ก็เรียนอย่างนั้นมาเนาะเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกปามเรียนมาอีกสามเลเวลก็คือหนึ่งปีพอดีนะ มันจะเป็น อืมเอ่อ winter summer อ๋อ winter spring แล้วก็ fall แล้วปามก็มาเริ่มเรียนตัว major จริงๆ ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คือแบบทุกอย่างคือเรียนในห้องตลอด ไปไหนก็ไปไม่สะดวกเนาะปามก็ไม่ได้มีรถนะคะ ตอนนั้นตอนเรียนอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้อยากออกไปข้างนอก เพราะว่ากลัวโควิดมากๆนะ ออกไปทีก็ปิดหน้าปิดตา ไปแค่ซื้อพวกอของสดหรือว่า grocery store ทั้งหลายที่มันจำเป็นต้องต้องทำอาหารน่ะ หรือบางครั้งเราอาจจะสั่งผ่านแอปก็ได้นะคะ เป็น Instacart ที่เขาจะมาส่งที่หน้าบ้าน แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าคนมาส่งอ่ะจะมีความเสี่ยงด้านโควิดไหม หรือว่ามีความเสี่ยงที่ไปเจอผู้คนที่เขาส่ง Delivery ก่อนหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ เราก็เลยแบบชอบที่จะไปซื้อเองมากกว่า แต่ถ้าเป็นของแห้งอย่างเช่นข้าวสารหรืออะไรที่มันหนักๆนะคะ ก็จะสั่งให้เขามาส่งเนาะ ก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ คือมันแบบเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาเลย เรารู้สึกเราใช้ชีวิตอยู่ในห้อง ในห้องสี่เหลี่ยม แล้วก็พร้อมกับนะเว็บแคม คอมพิวเตอร์ แล้วเราคือได้เพื่อนจากการที่เรียนภาษาตอนตอนนั้นนะที่ไปที่ที่ห้องเรียนคลาสภาษาเท่านั้นเลยนะทุกคน เพราะว่าพอแบบพอเรียนตัว major ใช่ไหมทุกคนก็อยู่เว็บแคมใส่เว็บเรียนผ่านเว็บแคมอยู่บ้าน แล้วก็ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไร ยกเว้นว่าแบบเอ้ย เราคุยกับเพื่อนคนนี้แล้วถูกคอเราไปเดินสวนกันไหมแบบมาเดินแถวโพไซพาร์คอะไรเงี้ยคือ ถ้าอยู่ข้างนอกมันก็ยังดีกว่าที่จะไปแบบ hang out หรือว่าไปไหนที่มันเอ่อใกล้ชิดกันเกินไปอะไรเงี้ยเออแล้วก็มาเดินสวนเพราะว่าอากาศมันถ่ายเทใช่ไหมนึกถึงการเรียนภาษานะคะทุกคนเรียนภาษาที่เนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสมาก ทุกๆคลาสทุกๆ ครั้งจะต้องมีการแบบฟังพูดอ่านเขียนครบนะคะ เราจะต้องมีการฝึกพูดแบบ impromptu ก็คือแบบอาจารย์จะโยนกระดาษมาใครรับกระดาษได้ก็ต้องพูดประโยคอะไรก็ได้ หรือพูดหัวข้ออะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบประมาณนาทีนาทีครึ่ง หรือเล่าเรื่องอะไรก็ได้ เพื่อให้ตัวเองแบบ active กับการแบบยังไงอะตอบสนองแบบทันท่วงทีกับการพูดคุยสื่อสาร present ก็คือ present อาทิตย์เว้นอาทิตย์ หัวเรื่องบ้าง หัวเรื่องเรื่อง บ้านเกิดบ้าง กิจกรรมที่ชอบบ้าง หรือสาขาที่เราเรียนบ้าง แล้วก็มีการเขียน essay นะคะ จะไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ็ม แอล เค หรือว่า เอ พี เอ ก็ต้องจุด full stop แบบอะไรนะ ข้างหลังอะบรรณาเขาเรียกนะ อะไรอ้างอิงนะ index ที่เป็นแบบ ข้อความนี้เขียนโดยใครจุด full stop ปีเท่าไหร่ดำนักเขียนหนังสือพิมพ์อะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ย คือต้องแม่นต้องเป๊ะมากไม่งั้นจะถูกหักคะแนน คือซีเรียสแต่ว่าเรียน เอ็ม เอ ไม่ได้ต้องเขียน essay นะคะ แต่ถ้าเรียน เอ็ม เอฟ เอ หรือว่า บี เอฟ เอ เนี่ยจะต้องได้เขียน essay แล้วเวลาส่งงานเนี่ยมันก็จะมีแอปที่สามารถที่จะ track คะแนนได้ว่าไอ้ที่เราส่งไปเนี่ยเราได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วสิ้นเทอมเนี่ยเราจะได้คะแนนที่เท่าไหร่ คือถ้าเรียนสองตัวใช่ไหมฟังพูดด้วยกันอ่านเขียนด้วยกัน สามารถที่จะรู้คะแนนเลยว่าเราได้เท่าไหร่ ถ้าเรียนเนี่ยจะต้องได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบ คะแนนเนาะโดยรวมทั้งหมด ถ้าต่ำกว่านี้ก็ต้องลงเรียนซ้ำและจ่ายค่าเทอมอีกค่ะทุกคน ค่าเรียนภาษาประมาณตัวหนึ่ง quarter หนึ่งก็คือ สองพันห้าร้อย เหรียญโดยประมาณนะ มันเพิ่มขึ้นทุกปีเลยอะแล้วถ้าเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณสามารถที่จะบอกว่าฉันพร้อมที่จะ skip skip สมมติเลเวลสองปั๊มได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถ skip ไปที่เลเวลสี่เลย ไม่ต้องสามอะไรเงี้ย แต่คุณต้อง test อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นปั๊มก็พยายามจะเถียงละปั๊มได้ประมาณ เก้าสิบเจ็ด มั้ง ไม่ได้นะ ไม่ได้ คุณต้อง เก้าสิบแปด โอ้ ก็เลยแบบเอาเรียนก็ได้ นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราแบบกระตือรือร้นกับการเรียนกับการแบบตอบโต้พูดคุยกับชาวต่างชาติเนาะ มันก็เลยชิน ทีนี้พอเราไปเรียนตัว major เนี่ย เราก็จะแบบเรื่องการฟังกับการพูดเนี่ย มันก็จะดีขึ้น แบบดีขึ้นตามลำดับอ่ะ มันไม่ได้แบบปุ๊บเก่งเลยนะ แบบจบเลเวลหกปุ๊บกระโดดข้ามอะไรเงี้ย มันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าแต่ละวิชาสาขาก็จะมีความมีคำศัพท์เฉพาะ หรือว่าความเชี่ยวชาญเฉพาะที่เราจะต้องแบบคุยกับ professor อะไรเงี้ย อืม ก็เป็นแบบนี้จนเรื่อยๆนะคะ จนถึงเทอมสุดท้ายที่ปามเรียนตอนสปริง สองพันยี่สิบสอง ก็คือช่วงเดือนมีนาจนถึงเดือนพฤษภา สองพันยี่สิบสอง นะ เทอมสุดท้ายเขาบอกว่าโอเค โควิดดีขึ้นแล้วนะคะ ปามก็สามารถที่จะไปเรียนในตึกคณะได้ เป็นครั้งแรก เอ้ยไม่ดิ ครั้งที่สองที่ไปตึกคณะ แต่ว่าต้องใส่แมสนะคะ แบบใส่แมสปิดหน้าไว้ มันก็ไม่ได้ ไม่ได้สะดวก แล้วก็ไม่รู้จักว่าเป็นใคร เพราะทุกคนก็ใส่หน้ากากกันหมดใช่ปะ ก็ไปเรียนแล้วก็มันอึดอัดอ่ะ เออ มันใส่หน้ากากในที่ในห้องอับตลอดเวลาเนาะ แต่ก็ต้องทำ ใช่ปะ แล้วคือคลาสส่วนมากเนี่ยจะเริ่มประมาณแปดโมงเช้านะคะ จนถึงมันจะเป็นแบบคลาสสองชั่วโมงครึ่ง
Uh, I'd like to begin here at Forsyth Park.
เอ๊ะ ใช่เปล่าวะ
Walk
จำไม่ได้อ่ะ
part of the town
ประมาณสองชั่วโมงสิบห้าโดยประมาณนะคะ แล้วก็พักสิบห้านาที
nineteenth century.
แล้วก็ต่ออีกคลาส หนึ่ง สองชั่วโมงสิบห้า
Like uh, a lot of
พักสิบห้านาทีอะไรเงี้ย
that were economically
ทุกๆ gap ของคลาสที่เรียนจะพักสิบห้านาที
in many ways war.
จะต้องทานข้าว จะต้องทำธุระอะไรให้เสร็จภายในสิบห้า นาทีนะคะ
Um, unlike Frenchville,
ก็คือค่อนข้าง fix แล้วตารางมันจะเป็นอย่างนี้วนไปวนไปเรื่อยๆ
was able to regain its footing a little
บางครั้ง
and that was
ตึกที่เราเรียนเนี่ยมันอยู่ห่างกัน เพราะว่าเมืองนี้มันเป็นมหาลัยที่มันไม่ได้เป็น campus ที่กระจุกตัวอยู่ในที่ที่เดียว
the
เหมือนอย่างเอ่ออย่างที่ปาล์มเคยอยู่เนาะ เชียงใหม่ก็จะเป็นแบบแคมป์ของเชียงใหม่ ก็จะเรียนอยู่ในตึกนั้น อาจจะไปตึกอื่นบ้างเงี้ย แล้วก็ใช้มอไซค์ใช่ปะแต่ที่เนี่ยไม่ค่อยมีมอไซค์ทุกคน มอไซค์ก็จะเป็นแนวแบบ
regain
บิ๊กไบค์หรือเวสป้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งราคาก็สูงอยู่นะ ส่วนมากกับนักเรียนก็จะใช้จักรยาน
Spanish history
สกูตเตอร์ไฟฟ้า หรือรถยนต์นะ
Civil War period.
ก็จะสะดวกมากกว่า แต่ก็จะอาจจะหาที่จอดยากอะไรเงี้ย ก็ส่วนมากก็จักรยงจักรยานกันอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งปาล์มก็ได้จักรยานจากเพื่อน จากช่วงโควิดที่เขากลับประเทศนะ เขาก็เขาซื้อจักรยานแล้วเขาก็เอาจักรยานให้ปาล์มนะ ตอนนั้นเหมือนเขาจะซื้อประมาณสองร้อยเหรียญ คือแพงมากนะทุกคน แต่เป็นจักรยานที่แบบเป็นเหล็กอะไม่ได้แบบเหล็กกิ๊กก๊อกอะไรเงี้ย แต่วันดีคืนดีเว้ย ปาล์มก็ถูกขโมยจักรยานที่หน้าบ้าน
Where they bought
ยกไปเลย คือปาล์มล็อกไว้กับ
Civil War period, along with
ที่จอดป้ายเขียนว่า no parking อะแล้วมันต่ำเว้ยทุกคน แล้วมิจฉาชีพน่าจะเห็นว่า
and then within a block
จักรยานคันนี้ไม่ได้ใช้มา สองสาม วันแล้ว เขาน่าจะเล็งมาประมาณนึงอะแล้วเขาก็มากันสองคนก็ยกล้อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นโซ่เชนที่ล็อกไว้ก็คือหลุดหลุดออกไปเลย แล้วปั่นไปหน้าตาเฉยแบบตามเห็นในกล้องวงจรปิดนะ แต่สุดท้ายก็เพื่อนก็บอกไม่เป็นไรนะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยก็แต่เพื่อนก็
scale cottages and houses.
drop ไปสักปีนึงมั้ง อืม แล้วเขาก็เพิ่งกลับมาเรียนนะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะจบเทอมหน้าแล้วแหละ อืม
Several examples of that reflected in
คือแบบ อะไรวะ คือไม่ได้ว่าไปหมายความว่าแบบเมืองนี้ไม่มีโจรนะทุกคน มี มีทุกที่เลย แล้วก็มาแบบเนียนๆ
Forsyth Park.
อืม
And first we say that this particular park was established
นี่ก็เป็นประสบการณ์การใช้ชีวิตเรียนนะ เสร็จแล้วปั๊มก็เรียนแบบเนี้ย
same year,
มาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ปะจนเทอมสุดท้าย
same year as the
แล้วปั๊มติดโควิดเว้ย
and by American standards,
ประมาณช่วงนี้แหละของ
earliest
ก่อนที่จะรับปริญญา แล้วปามหายก่อนวันรับปริญญาหนึ่งวัน เออ
This is the exact same
คือ ตอนนั้นคือทุกคนติดในบ้านทุกคนติดหมดเลย แล้วห้องน้ำคือมีอยู่
New York City
หนึ่งจุดห้า ห้อง คือเป็นห้องที่มีห้องส้วมแล้วก็ที่อาบน้ำ แล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้องส้วมเฉยๆ คือมันใช้ด้วยกันอะเนาะ ห้อง ห้องครัวก็ใช้ด้วยกัน แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ่อ
expanding cities, even smaller,
เราก็ทำโปรเจกต์อยู่ที่บ้าน แล้วมันก็ติด แล้วเราก็หายก่อนวันรับปริญญาหนึ่งวัน เราหายวันที่ประมาณแบบสามสิบ สามสิบ เอ่อ พฤษภาคมอะ แล้ววันรับปริญญาของเราคือวันที่หนึ่ง มิถุนายน อืม
It's all relative and
เอ๊ะ หรือวันที่สามวะ เราหายวันที่หนึ่งมั้ง แล้วเรารับปริญญาวันที่สาม ถ้าจำไม่ผิดนะ คือเฉียดฉิวมาก เออ แล้วก็ตอนติดอะก็แบบไม่อยากจะไปเจอใครนะ เพราะว่ามัน มันแบบไม่อยากไปเผยแพร่อะไรเงี้ย เออ
The original layout in front of the cafe
พูดถึงร้านขายของที่เราไปบ่อยๆนะ ก็จะมี Kroger ที่เราเดินผ่านเมื่อกี้ กับอีกอันนึงคือ Chinatown Market ที่จะเป็นขายของเอเชียทั้งหลาย พวกกะปิซอสน้ำปลาไทยอะไรเงี้ย หาจากตรงนั้นได้หมดเลย
Also remind you that
หรือว่าแบบ
what we see in that perimeter,
กะทิ หรือถั่วเหลือง ผักเอเชียต่างๆเนี่ย ผักกวางตุ้ง ผักกะหล่ำ ผักกาดขาว ก็จะไปที่ร้านนั้น
edge of the park,
ส่วนมากเราก็จะเจอเพื่อนๆกันตรงนั้นมากกว่า <laughs> เพราะว่ามันเมืองมันเล็กนะคะ แล้วคนที่มาซื้อของเอเชียนะ ก็จะมีแต่คนเอเชีย
was developed, that ward system.
นี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้ใน
This area as being the edge of the square,
อ๋อ และอีกอันนึงคือพิธีการสำคัญของการเรียนจบก็คือการรับปริญญาใช่ไหม
lanes and
การรับปริญญาของมหาลัยที่ปาล์มอยู่ตรงนี้นะ
square.
การรับปริญญาของ สแคท นะคะ ไม่ได้เป็นแบบพิธีการที่จะต้องแบบเคร่งครัดอะไรมากมายเหมือนอย่างตอนที่เรารับปริญญาที่ไทยนะ ก็จะเป็นเปิดด้วยเหมือนแบบเป็นคอนเสิร์ตจากคณะ Performance Art ซึ่งเขาก็เรียน acting เรียนนักแสดงอะไรเงี้ยเนาะ มันจะเป็นแบบแนวแบบเฮฮา จอยกับเพื่อนๆ จอยกับครอบครัวอะไรเงี้ย แบบ enjoy สนุกสนาน ก็รับปุ๊บเดิน คุณจะเดินยังไงก็ได้นะคะ คุณจะใส่ชุดอะไรข้างใน รองเท้าอะไร ทรงผมแบบไหน คุณจะเอาตุ๊กตาขึ้นไปรับด้วย เอาหมาไปเดินด้วยก็ได้ คือรุ่นของปาล์มที่ปาล์มเห็นเนาะ บางคนก็คือยกกล้องเนี่ย มือถือแบบปุ๊บเซลฟี่กับ หัวหน้าสาขาที่เขามาแจกใบปริญญาให้อะ แค่นั้นจบแบบสั้นมาก แล้วพอเรารับเสร็จใช่ปะ เราก็นั่งต่ออีกสักพักหนึ่งให้มันครบแถวใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถออกมาข้างนอกได้เลย แบบไม่ได้ฟิกว่าจะต้องแบบอยู่จนจน เริ่มต้นจนถึงจบพิธีเนาะ ก็ออกมาถ่ายรูปข้างนอกเสร็จแล้วรอบใหม่ก็คือคณะอื่นๆก็จะเข้ามา อย่างพรุ่งนี้ที่ปาล์มจะต้องไป งานรับปริญญาของน้องการเนี่ย ก็ รอบ สิบเอ็ดโมงนะคะ แต่ว่า <coughs> คนที่เดินเนี่ย คนที่เดินรับปริญญาเนี่ยจะต้องเข้าไปรายงานประมาณ เก้าโมงครึ่งนะ เพราะเขาจะต้องมีแบบการถ่ายรูป แบบใบปริญญาอะไรเงี้ยเนาะ ถ่ายรูปกับตัวไอ้ นั่นอะตัวตรามหาลัยอะไรเงี้ย เผื่อบางคนอยากเอารูปนี้ไปอัดขึ้นกรอบไง เขาก็จะเขียนว่าโอเคคุณถ่าย number นี้ ถ้าคือถ้าเกิดว่าคุณอยากได้รูปก็ ไปสั่งในเว็บอะไรเงี้ย เออ ก็จะก็จะเป็น extra step แต่บางคนก็เอามือถือถ่าย เอากล้องไปถ่ายข้างในได้หมดเลย นั่นแหละค่ะ เพราะพรุ่งนี้ก็น่าจะเจอกับน้องๆประมาณ แปดโมงนะคะ ก็ เซตหน้าเซตผมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ก็น่าจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้น เราก็รำลึกกลับมาเหมือนตอนที่เราเรียนอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวสักพักเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปในเมืองละ เพื่อที่จะไป พบอาจารย์นะคะ คนที่เราอยากเรียนกับเขามาก แต่ว่า เนื่องจากที่เราเรียนเนี่ยเป็น เอ็ม เอ นะคะ เอ็ม เอ เนี่ยจะเลือกตัว Advanced ได้สองตัว ซึ่งปาล์มเลือกตัวอื่นไป เพราะว่าตารางเวลามันไม่ตรงกันนะ ก็เลยพลาดที่จะเรียนกับอาจารย์เขาไป วันนี้ก็เลยแบบโอเค นัดอาจารย์ล่วงหน้าหนึ่งเดือนว่าหนูจะมา ที่ Savannah ค่ะ อาจารย์ว่างเจอกันไหม เราไปกินกาแฟกัน เราไปกินขนมไหมอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นประสบการณ์การเรียน Savannah ของปาล์มนะคะ ก็